นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ภายในโบสถ์ยังเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะหลวงพ่อเขากำลัง สวดมนต์อยู่นะครับท่านผู้ชม เลยผมจะมาถ่ายข้างนอกแทนก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือ เจดีย์คู่เหมือนเดิมนะครับแต่คง ไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะ งั้นไปดีกว่า โอ้ตรงนี้นี่ ตรงนี้แปลกครับท่านผู้ชม คือที่ใหม่เลย นี่ครับ อ๋อแต่มันก็คือพระปรางเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้มียอดที่หักลงมาด้วยครับท่านผู้ชม นี่ส่วนตรงนี้ก็ ศาลาลายเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ไม่มีทางเชื่อมแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็แค่นี้แล้วครับท่านผู้ชมแล้วเราไปข้างนอกกันดีกว่า